พ้วงเล้งเกี่ยมตอนท่าเดียวสะท้านขวัญ ชั่วพริบตาที่พลังฝ่ามือทั้งสองใกล้สัมผัสกันพลันได้ยินกี้ด้วยกลางตวาดว่าสองท่านล้วนนั่งลงให้กับเราพลางรั้งฝ่ามือทั้งสองขึ้นโบกวูบคราหนึ่งเรื่องพิสดารล้ำพันอุบัติขึ้นพลังฝ่ามือที่เจ้าสำนักเสียวลิ้มและจอมพลังขวัญหารแผ่พุ่งออกรู้สึกคล้ายก้อนกรวดถมลงสู่ทะเลลึกสาบสูญสลายจนไร้ร่องรอยอย่างสิ้นเชิง พร้อมกันนั้นทั้งสองต่างรู้สึกมีพลังกดดันไร้สภาพขุมหนึ่งกดคุกคามถึงตัวต้องกระแทกนั่งลงอย่างไม่อาจควบคุมรั้งยั้งผู้คนในบริเวณล้วนเป็นชนชาวเจ้าสำนักยอดฝีมือเลื่องลือสายตากระจ่างแจ่มใสดูออกว่าเป็นกี้วิกังแผ่พุ่งโรมปาดอันลึกล้ำสุดสูงสลายพลังฝ่ามือทั้งสองฝ่ายพร้อมกับคุกคานให้นั่งลง ระดับฝีมือนี้กระทั่งได้ยินยังไม่เคยได้ยินมาก่อนคิดไปถึงกี้วิกังอายุยังเยาว์กลับฝึกปรือถึงขั้นนี้จอมพลังขวัญหารโงงันวูบจากนั้นปิติลิงโลดแทบคลุ้มคลั่งส่งเสียงหัวเราะดังสนั่นหวั่นไหวมันเพิ่งประจักษ์ด้วยตนเองว่ากี้วิกังมีพลังฝีมือสุดสูง ฝ่ายตรงข้ามเมื่อรับปากให้ความช่วยเหลือผู้ลิ้มภาคเหนือนับเป็นตัวแทนฝ่ายธรรมะต่อต้านกับสำนักพูดพรายแล้วเจ้าสำนักสิวลิ้มกลับตะลึงลานกับที่พลันส่งเสียงตวาดว่าสีองครักษ์อยู่ที่ใดหรือเพิ่งขาดคำแววเสียงชายเสื้อประทะลมดังขึ้นหลวงจีนกลางคนครองจีวรเถาร่างบึกบืนสูงใหญ่เหนือไหล่คอนผู้เหล็กกล้าหยาบเท่าแขนเด็กสี่รูปถลันวูบวาบเข้ามาทั้งสี่ล้วนเป็นซือตีศิษย์ผู้น้องของเจ้าสำนักสิวลิ้มใช้ยาห่วงพายุโหพยัคฆ์หุนเมขาเล้งมังกร ดำรงตำแหน่งองครักษ์พิทักษ์เจ้าสำนักเจ้าสำนักสิวลิ้มพอเห็นทั้งสี่ปรากฏกายขึ้นจึงกล่าว กี้เสียวเฮียบแม้มีพลังฝีมือสูงเยี่ยมแต่เกรงว่าไม่ใช่คู่มือสี่องครักษ์สำนักเรา กี้ด้วยการสอดคำขึ้นขอบอกตามความสัตย์สี่องครักษ์แม้เป็นยอดฝีมือสำนักเสียวลิ้มแต่ข้าพเจ้าสามารถหักหาญเอาชัยในกระบวนท่าเดียวหลวงจีนไหนเลยยันยอมเชื่อถือกล่าวว่าอย่างนั้นอาตมาขอรับทราบวิชาฝีมือประสบสักรา ขออภัยข้าเจ้ามิคิดหักหากับท่านเพียงลำพัง หรือประสบเห็นว่าอาตมาเพียงลำพังไม่ใช่คู่มือของท่านหรือ คำหักหานเอาชัยในกระบวนท่าเดียวของข้าเจ้าหมายความว่าท่านทั้งสี่ผนึกกำลังลงมือต่างหาก เจ้าสำนักเสียวลิ้มกล่าวเสียงทุ้มหนัก ประเสริฐมากขอเพียงเสียวเฮียบสามารถเอาชัยสีองครักษ์สำนักเราในกระบวนท่าเดียว อาตมาจะไม่สอดมือยุ่งเกี่ยวเรื่องระหว่างท่านกับเจ้าสำนักบูตึง กี้กลางสวนคำว่าหากแม้สี่องครักษ์สำนักท่านต้านทานรับข้าเจ้าหนึ่งกระบวนท่าโดยไม่พ่ายแพ้ข้าเจ้าก็ขอเลิกล้มกำหนดนัดกับเจ้าสำนักบูตึง หลวงจีนพายุเห็นทั้งสองฝ่ายตกลงเสร็จสิ้นจึงกล่าวพวกเราออกไปกลางลานตึกหน้าหอเถิดจะได้ทุ่มเทวิชาฝีมืออย่างเต็มที่กี้กลางยืดกายขึ้นกล่าวเสียงเฉยชาอย่างนั้นเชิญเถอะเจ้าสำนักเสียวลิ้มสี่องครักษ์สาวเท้าออกจากหอก่อนกี้กลางติดตามอยู่ด้านหลังเสนาบดีซ้ายขวาห้างเทียนทิวและพวกรวมทั้งยอดฝีมือที่ชุมนุมอยู่ภายในหอคือโหมติดตามออกมา กี้กลางออกจากประตูหอเห็นหลวงจีนพายุพยัคฆ์เมฆามังกรกระชับกลุ่มพลั่วเหล็ก แยกย้ายยืนหยัดอยู่สี่มุมยามนั้นยิ้มเล็กน้อยสาวเท้าเข้าสู่กึ่งกลางวงอย่างแช่มช้าเยือกเย็นองครักษ์ทั้งสี่รั้งพลั่วเหล็กขึ้นพลั่วเหล็กสะท้านประกายเย็นเยือกจับจิตประกายตาทั้งแปดสายจ้องจับมายังกี้วิกาไปจุดเดียว พวกมันสำนึกทราบว่าการประลองหนึ่งกระบวนท่าครานี้ไม่เพียงผูกพันถึงชื่อเสียงส่วนตัวของพวกมันทั้งสี่ทั้งยังมีส่วนเกี่ยวพันถึงเกียรติภูมิในยุทธจักรของสำนักเสียวลิ้ม ดังนั้นพวกมันต่างซอกซอนหาช่องว่างจุดอ่อนของกี้วิกังยึดมั่นเคล็ดวิชาบูที่ว่าศัตรูไม่เคลื่อนไหวเราสงบนิ่งศัตรูพอเคลื่อนไหวเราชิงลงมือก่อนบรรยากาศในบริเวณเขม็งตึงเครียดถึงขีดสุดกี้วิกังพันกล่าวเสียงกังวานท่านองครักษ์ทั้งสี่ลงมือได้แล้วองครักษ์ทั้งสี่เขม้นมองมาอย่างกี้วิกังยังคงไม่ว่ากล่าวมิเคลื่อนไหวดังเดิมกี้วิกังขมวดคิ้วเรียวงามกล่าวว่าข้าเจ้ากลับไม่มีเวลายืนประจันกับพวกท่านนานไปท่านทั้งสี่หากไม่เคลื่อนไหวข้าเจ้าจะลงมือก่อน จบคำเดินกระบี่พ้วงเล้งเกี่ยมออกหลวงจีนพายุเป็นผู้นำสี่องครักษ์พอเห็นประกายกระบี่รูปมังกรขนดกระจายวูบรีบกวาดแขวงพลั่วเหล็กคราหนึ่ง องครักษ์ทั้งสี่พันเคลื่อนไหวโดยพร้อมเพรียงสลับเท้าเคลื่อนกายพุ่งวนเวียนอยู่รอบกายกิ้วกังดุจสายลมหอบหนึ่ง หาคาดไม่ว่ากิ้วกังเพียงรั้งกระบี่ชี้เฉียงสู่ท้องฟ้า ยังคงยืนตระหง่านง้ำไม่ได้ขยับเคลื่อนไหว ที่แท้กิ้วกังที่ดึงกระบี่พุ่งเล่งกี่ออกเพราะเพื่อกระตุ้นสี่องครักษ์เคลื่อนไหวจากนั้นตนจะสยบศัตรูในกระบวนท่าเดียว และเห็นเงาองครักษ์ทั้งสี่ยิ่งพุ่งวนยิ่งรวดเร็วจวบจนถึงตอนท้ายได้ยินแต่เสียงชายเสื้อปะทะลมดังพึบพับเงาร่างสีเทากลุ่มใหญ่พุ่งฉวัดเฉวียนวนเวียนพลันได้ยินหลวงจีนพายุตวาดสั่งว่าคืนสู่จุดศูนย์รวม เพิ่งขาดคำเงาร่างทั้งสี่ถมตรงเข้าหากิ้วกังพวกแหลมทั้งสี่ด้ามแหวกอากาศดังคลืนคลานสะท้านหูจู่โจมใส่จากทั่วสี่ทิศแปดทาง พวกเหล็กเหล่านี้มีน้ำหนักสามสิบชั่งกอบกับทั้งสี่แผ่พุ่งพลังภายในจู่โจมออกคราครั้งนี้ต้องแฝงพลังกดดันกว่าสองร้อยช่างขึ้นไปซึ่งเมื่อรวมแล้วพลังกดดันที่ถล่มถมทับใส่กิ้วกังต้องหนักถึงหนึ่งพันชั่ง อย่าว่าแต่สังขารมนุษย์ที่ก่อขึ้นจากเลือดเนื้อต่อให้เป็นภูเขาลูกหนึ่งก็ต้องถูกกระแทกแหลกลานเป็นผุยผง หาคาดไม่ว่าพวกเหล็กทั้งสี่ด้านขณะห่างจากกี้ยุยกลางสามเชี่ยก็ถูกลมปราณไร้สภาพขุมหนึ่งสกัดขัดขวางไว้มีหนำซ้ำยังแฝงพลังดึงดูดอันลึกล้ำกล้าแข็งดูดล้างพลั่วเหล็กทั้งด้ามไว้องครักษ์ทั้งสี่รวบรวมเรี่ยวแรงกระตุกข้อมือหมายกระชากพลั่วเหล็กคืนกลับแต่ไหนเลยกระทำได้ ยามนี้ทั้งสี่เพิ่งทราบว่าพลังฝีมือกี้ยุยกางสูงล้ำสุดยอดนอกเหนือความคาดหมายของพวกมันอย่างใหญ่หลวง กี้ยุยกางหัวเราะดังกังวานกล่าวว่า ท่านองครักษ์ทั้งสี่ปล่อยมือเถอะ พางสะบัดกระบี่พ้วงเล้งเกี่ยมกระจายเป็นรูปวงกว้างกรีดใส่ชีพจรข้อมือขวาที่ยึดกลุ่ม พลั่วเหล็กของทั้งสี่องครักษ์ทั้งสี่ใจสะท้านหวั่นไหวในสถานการณ์เช่นนี้ทั้งสี่หากคิดรักษามือขวาข้างนี้ได้ต้องคลายมือจากการยึดกลุ่มพลั่วเหล็ก กาลเวลาไม่อนุญาตให้ทั้งสี่มีโอกาสขบคิดก็ได้ควรได้แต่คลายมือจากการยึดกลุ่มพลั่วพลิ้วถอยไปด้านหลังวาเศษ แววเสียงดังฉับฉับพลั่วเหล็กทั้งสี่ด้ามถูกฟันหักสะบั้นกลับกลายเป็นแปดท่อนร่วงหล่นลงสู่พื้นเหล่าเจ้าสำนักมวลหมู่ยอดฝีมือชมดูจปาอ้าตาค้างจับจ้องมองกี้ยุยกางอย่างตะลึงลาน กี้ยุยกางสอดกระบี่คืนฝักกล่าวว่าการปราบมือหนึ่งกระบวนท่ายุติลงแล้วท่านเจ้าสำนักมีคำแนะนำสั่งสอนใดหรือไม่เจ้าสำนักเสียวลิ้มสถานตื่นจากผวังค์ประนมมือส่งเสียงสรรเสริญพระคุณกล่าวว่า เสียวเฮียบมีพลังฝีมือเลิศล้ำสุดยอดอาตมายอมรับนับถือจากปากและใจ ท่านเจ้าสำนักชมเชยไปแล้วเสียวเฮียบเป็นอัจฉริยะอันปราดเปรื่องเลิศล้ำหวังให้ใช้วิชาฝีมือในทางขจัดมารพิทักษ์ธรรมสร้างสรรค์สันติสุขแก่ยุทธจักรกี้ยุยกางเห็นฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมเลิกราก็ไม่สืบสาวหาความน้อมกายเล็กน้อยส่งเสียงรับคำ เจ้าสำนักเสียวลิ้มกล่าวว่าบัดนี้อาตมาคิดขออำลา กี้ยุยกางกล่าวเสียงกังวานท่านเสนาบดีซ้าย เสนาบดีซ้ายนาลิเพงศึกปราดจากกลุ่มกล่าวว่า โบราณขอน้อมพบ ท่านเสนาบดีส่งอาครุกะแทนข้าพเจ้าด้วย น้อมรับคำสั่งจบคำเบี่ยงกายผายมือเป็นเชิงเชื้อเชิญเจ้าสำนักเสียวลิ้ม เจ้าสำนักเสียวลิ้มกล่าวกี้ยุยกางว่าได้รับการต้อนรับขับสู้จากเสียวเฮียบอาตมาขอขอบคุณหน้าที่นี้ด้วย มิกล้ารับหากต้อนรับบกพร่องหวังให้อภัยด้วย เจ้าสำนักเสียวลิ้มกวาดตาผ่านหน้าเหล่าเจ้าสำนักมวลหมู่ยอดฝีมือประนมมือกล่าวว่าทุกท่านโปรดถนอมตัวอาตมาขอล่วงหน้าไปก่อนก้าวหนึ่ง จบคำชักนำสี่องครักษ์ออกจากเหลาโดยมีเสนาบดีซ้ายติดตามส่งกี้ยุยกางเบือนหน้ามายังมวลหมู่ยอดฝีมือกล่าวว่าข้าเจ้ายังมีเรื่องคิดหารือกับทุกท่านขอเชิญกลับเข้าหอด้วย ทั้งหมดไม่ทราบเป็นเรื่องราวใดแต่ล้วนติดตามกี้ยุยกางกลับเข้าห้องโถงทรุดนั่งลงดังเดิมกี้ยุยกางจึงกล่าวแช่มช้าทุกท่านคงเคยได้ยินฉายาเล้งเอี้ยงเสียงหยินกระมัง จอมพลังขวานหาร ชี่ปิวกล่าวว่า นั่นเป็นยอดคนรุ่นก่อนก่อนตายทิ้งตำรามหันนบแก่อนุชนรุ่นหลังน้องเราเอ่ยอ้างถึงเรื่องนี้ใหญ่กันเลย ข้าเจ้าได้รับลายแทงบ่งชี้ที่ซอกของตำราอย่างนั้นยายไม่รู้ไปสืบสอหรือ เนื่องเพราะข้าพเจ้าไม่มีเวลาปลีกตัวไปอีกประการไม่คิดยึดครองเพียงลำพัง ลายแทงผืนนั้นตอนนี้อยู่ที่ใดหรือ กี้วิกางล้วงลายแทงหนังแพะเจ้าเสื้อวางลงบนโต๊ะพลางกล่าว ทุกท่านลองวิเคราะห์ดูว่าลายแทงผืนนี้บ่งชี้ถึงสถานที่ใดหรือ มวลหมู่ยอดฝีมือจับจ้องมองมายังภาพขุนเขาบรรพบบนลายแทงเป็นจุดเดี่ยวเห็นบนสุดกำกับอักษรว่า ขุนเขาสลับซับซ้อนซุกซ่อนอยู่วางกลางบรรพบยอดวิชาฝีมือเลิศล้ำฝากไว้แก่ผู้มีวาสนา กี้วิกางกล่าวถามว่าทุกท่านดูออกหรือไม่ว่านี่เป็นขุนเขาบรรพบใด เจ้าสำนักตระกูลถังแห่งเมืองซีชวน ถังเสียวบุญพลันกล่าวว่าเราพันฉุกคิดถึงสถานที่แห่งหนึ่งมีภูมิประเทศคลับคล้ายกับลายแทงผืนนี้อย่างนั้นลองบอกมาฟังดูครั้งกโน้นเราเคยติดตามบิดาผู้ล่วงลับไปเสาหาสมุนไพรตัวยาในขุนเขาลำเนาไพรบังเอิญผ่านบรรพบเล้งซิ่วซัวเสียนมังกรแถบมณฑลกำซกเคยพบเห็นบรรพบลูกหนึ่งสูงตระหง่านเทียมเมฆคลับคล้ายกับภาพวาดบนลายแทง กี้กลางส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรต้องรุดไปสืบสอบดูค่อยทราบชัดเพียงแต่บรรพบเสียนมังกรอยู่ในมณฑลกำซกอันไกลโพ้นทุกท่านคิดเดินทางไปโดยพร้อมเพรียงหรือไม่ เจ้าสำนักแชเซียกล่าวว่าพวกเราคิดกลับสำนักไปสักครา อย่างนั้นทุกท่านโปรดเลือกเฟ้นผู้แทนท่านหนึ่งเดินทางสู่บรรพบเสียนมังกรพร้อมกับคนของข้าพเจ้า เพื่อยืนยันว่าสอดคล้องกับภาพลายแทงหรือไม่ไม่ทราบทุกท่านเห็นเป็นอย่างไรหรือหัวหน้าพรรคยาจกกล่าวว่าขอทานเท่าขอยกย่องชี่ใต้เฮียเป็นตัวแทนฝ่ายเรา เจ้าสำนักเจียงแป๊สนับสนุนว่า ชี่ใต้เฮียเป็นผู้เหี้ยมหาญแห่งยุคมีคุณสมบัติสอดคล้องทุกประการเราขอสนับสนุนข้อเสนอของปังจู เจ้าสำนักอื่นเหล่ายอดฝีมือล้วนเห็นพ้องด้วยกิ้วกลางจึงกล่าวเจตนาส่วนรวมสอดคล้องต้องการได้แต่รบกวนชี่ตัวกอแล้ว จอมพลังขวัญหารชี่ปิวไม่อาจบ่ายเบี่ยงปฏิเสธกล่าวว่าทุกท่านเมื่อให้เกียรติปานนี้เราก็ขอน้อมรับคำสั่ง กี้วิกางกล่าวว่าทุกท่านเดินทางกลับสำนักสำรวจสภาพภายในค่อยเดินทางมาสมทบ ชี่ไตเฮียบและคนของข้าพเจ้าหากสืบสอได้ความใดค่อยหารือโดยละเอียด ทุกผู้คนโผล่ศีรษะเห็นพ้องทยอยผุดลุกขึ้นกล่าวคำอำลาจากนั้นกี้กลางจึงชักนำบริวารในสังกัดทั้งหมดติดตามส่งถึงหน้าประตูเหลา ผลจากการชุมนุมครานี้เหล่าเจ้าสำนักมวลหมู่ยอดฝีมือล้วนรับทราบถึงฝีมือสุดยอดของกี้กลางพร้อมกับนิยมเลื่อมใสต่อพฤติการของทายาทรับช่วงฝีมือราชันอสิริบาทผู้นี้ยิ่งจอมพลังขวัญหารมองตามเงาหลังทั้งหมดจนลับตา จึงเหลียวหน้ามายังกี้กลางถามว่าน้องเราคิดจะส่งผู้ใดร่วมทางไปกับเราหรือ ข้าพเจ้าคิดส่งชวนตีร่วมทางกับท่าน กำหนดออกเดินทางเล่าวันพรุ่งนี้เป็นไรจอมพลังขวัญหารโพธิสากล่าวว่าตกลงตอนนี้เราขอปลีกตัวไปกำชับกำชาพวกพ้องที่ร่วมทางมา อภัยที่ข้าพเจ้าไม่ติดตามส่งมิต้องเกรงใจ กล่าวจบหันกายสาวเท้าจากไป เสียเทงเทงที่ข้างกายกี้กลางพันถามว่า ท่านคิดใช้ชวนตีเดินทางสู่บรรพตเสียมังกรอย่างนั้นข้อริบาดหมางระหว่างชวนตีกับเจ้าสำนักบูตึงเล่ากี้กลางกล่าวแช่มช้าก่อนที่ชวนตีสามารถเรียนรู้ยอดวิชา เขาเจ้าไม่คิดให้มันประจันกับเจ้าสำนักบูตึงอย่างเปิดเผยตรงๆ เพียงแต่ท่านนัดหมายเจ้าสำนักบูตึงมายังเมืองอึ้งกลางไม่ทราบมันยินยอมรุดมาหรือไม่ กี้กลางตาทอประกายวูบกล่าวว่าในความคาดคิดเขาเจ้าเจ้าสำนักบูตึงใกล้เดินทางมาถึงแล้ว จบคำชักชวนนางกลับเข้าเหลา ยามเมื่อม่านวิธีการคลี่กลางลงเหลาโยกปิงเล้าจุดโคมไฟทุกแห่งหนภายในเหลากลับสงบสงัดผิดแผกจากวันก่อน ที่แท้ย่อฝีมือซึ่งดั้นด้นมาตามข่าวโคมลอยทยอยเดินทางออกจากเมืองไปแล้วห้องพักต่างๆจึง มีแต่พ่อค้าวานิชพำนักอยู่ไม่ถึงสิบคน ภายในห้องโถงชั้นล่างของหอกี้วิกลางเสียเท่งเท้งเสนาบดีซ้ายขวา เจ้าของเหลาห้างเถียนทิวเสมียนห่อใต้นี้และองครักษ์หน้าอึ้งนั่งหารือเรื่องราวกันกี้วิกลางกล่าวว่าเมื่อพบพานเจ้าสำนักบูตึงเขาเจ้าคิดเดินทางสู่ดินแดนน้ำไห้สมทบกับลังมวยและพวกดังนั้นสถานการณ์ในที่นี้ขอมอบหมายให้พวกท่านดูแลแทน เสนาบดีซ้ายกล่าวว่าบริวารขอติดตามจูยินสู่น้ำไห้ช่วยเหลืออีกแรงหนึ่ง นั่นกลับไม่ต้องพวกท่านช่วยเหลือเจ้าของเหลาแซ่ห้างทางด้านนี้ คอยติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวในยุทธจักรเข้าเจ้าจะนำพาเท่งม่วยสู่น้ำไห้เพียงสองคน เจ้าของเหลาห้างเทียนทิวถามสอขึ้นชวนตีต้องออกเดินทางร่วมกับจอมพลังขวัญหารในวันพรุ่งนี้เขาเจ้าจึงมอบลายแทงเล้งเอี้ยงสีหญิงแก่มันให้พักผ่อนแต่เนิ่นๆ เสนาบดีขวาขณะจะกล่าวกระไหลกี้กลางพันโบกมือห้ามปรามไว้กล่าวเบาๆว่ามีคนมาแล้ว ทั้งหมดงงงันวูบยามกระทันหันยังไม่ได้ยินเสียงผิดปกติใดรอคอยชั่วขณะจึงปรากฏเสียงชายเสื้อปะทะลมเคลื่อนตรงมายังหอหลังนี้ แว่วเสียงองครักษ์ อึ้งอุ้ยกวงซึ่งทำหน้าที่ลาดตระเวนอยู่เบื้องนอกตวาดถามว่าผู้มาเป็นใครหรือได้ยินซุ้มเสียงแก่งกล้าวกังวานเสียงหนึ่งดังว่า พวกเรารุดมาตามนัดหมายกับเทพกระบี่เสื้อขาวเกี้ยกลางแม้ไม่เคยรับฟังซุ้มเสียงนี้มาก่อนพอฟังก็คาดคำนวณออกว่าผู้มาเป็นใครกล่าวเสียงกังวานองครักษ์แซ่อึ้งเปิดทางให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามา องครักษ์อึ้งอุ้ยกวงที่เบื้องนอกรับคำชักชวนเหล่าบริวารเบี่ยงกายเปิดทางเห็นเงาคนถลันวูบนักพรตชราอายุห้าสิบเศษเขาหน้าผอมซูบตาเจิดจ้าวาววับไว้เครายาวจรดอกปรากฏขึ้นที่หน้าประตูหอ ทางด้านหลังนักพรตชราตามติดด้วยนักพรตคิ้วเคราขาวโพลนสีหน้าเคร่งขรึมสำรวมเหนือไหล่ขวาเผยเห็นด้ามกระบี่จำนวนเจ็ดคน กี้กลางยืดกายขึ้นเสียเทงเทงสานาบิดเสนาบดีซ้ายขวาและพวกล้วนผุดลุกขึ้นยืนเรียงรายอยู่ด้านหลังกี้กลาง กี้กลางเพ่งตาวาวับจับจ้องมองนักพรตชราที่นำหน้าประสานมือกล่าวว่าผู้มาคงเป็นเจ้าสำนักบูตึงกระมัง นักพรตชราคือเจ้าสำนักบูตึงรุ่นปัจจุบันใช้ยาจีเอี้ยงเต้าเจี้ยงติดตามด้วยบูตึงฉิกจื้อทำหน้าที่องครักษ์พิทักษ์ยามนั้นเจ้าสำนักบูตึงเปล่งเสียงหัวเราะดังยาวนานกล่าวว่าถูกต้องท่านคงเป็นเทพกระบี่เสื้อขาวแล้ว กิ้วกลางเผยสารับกล่าวว่า เบื้องหน้าน้ำค้างหนาหนักขอเชิญท่านเจ้าสำนักเข้าห้องโถงมาสนทนากันเป็นไร เจ้าสำนักบูตึงกล่าวเสียงเย็นชานั่นกลับไม่ต้องอาตมาเพียงรุดมาตามนัดหมายมิคิดโอสพาปาสายนานไป หรือท่านเจ้าสำนักระหว่างคลางห้องโถงนี้เป็นถ้ำเสือวังมังกรหรือเจ้าสำนักบูตึงหัวเราะฮาฮากล่าวว่าต่อให้เป็นถ้ำเสือวังมังกรอาตมาก็หาประวัติพ่านพึงไม่ จบคำก้าวยาวเข้าห้องโถงมาเจ็ดจื้อแห่งบูตึงตามติดอยู่ด้านหลังอย่างกระชั้นชิด